มันให้รถ
เอา CJ เขาเรียบร้อยแล้วครับที่เขาไปเอาดินเอาบ่ได้ มันเมือนครับ กองเสียกะ กองเสียกำลังต่อกันหา4 3 2อยู่นะครับ โอ้ย เดี๋ยวแล้วละ ฝนก็จะมาแล้วครับตกแน่นอนแล้วครับเนี่ย ขั้นเขียวเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ3 ปีเปลี่ยนครั้ง3 ปีเปลี่ยนครั้ง
โอ้ยนี่แหละของแท้ ไหนไม่สู่พี่ไทยได้เนาะ มันเป็นของญี่ปุ่นเนี่ย
3 ปีเปลี่ยนครั้งหนึ่งเสียลิ้นจัดให้สบายใจเลย
อันนี้ก็มันก็เปลี่ยนตอนเฮ็ดเครื่องนี่เด้
แสดงว่าเฮ็ดเครื่องเปลี่ยนเอาเท่านึง
เออ
โอ้ตอนเปลี่ยนแหวนเนาะบ้านนี้ก็หลังจากเปลี่ยนแหวนก็มาเปลี่ยนแล้วอีกเท่านึง อีก3 ปีเจอกันครับพี่น้อง ครับผม เศร้าวะห่วย
โอ้ยแกให้เขามาอยู่ให้ยังไงเอ้ย มันสิไปได้เห็นหมื่นปานนั่น
เบิดถังหนึงล่ะ ผมว่าบ่ได้แล่นหรอกครับมื้อนี้แล่นก็แล่นลำบากผมว่าสิไปเก็บงานเมาผู้ใดเสียกับเสียออดคือสิบ่ได้ไปหรอกครับในแนวนี้ครับมันฝนตก ก็คือสิเมบอีกแล้วเงินมื้อนี้บ่ได้อีกแล้วล่ะ โอ้ผมจะสิซอก งวดรถก็มาฝนก็มา รถก็ห่าง โอ้จบข่าว บ่ได้ดอกอ้าย เสียถอยหลังเขา บ้านเดินหน้ามาแห้งจังก็ถอยหลัง นี่ครับมันมืนดิน เหนียวนี่ครับโอ้เรียบร้อยเลยบานบ่จริงดอกบาน เดี๋ยวละบาน ทางผลจูดเถอะเลยเว้ย เศร้าซะ พ่อละ เมาเหล้าโตๆเอ้ย โอ้ย เฮ็ดดีๆเด้อไอ้ลินแพงอยู่เด้อเครื่องมัน 130,000 พุ่นเด้ เบิดเลย รถเสียวีดีเบิดจักบาท บ่ให้เบิ่งเราอยู่
บ่ฮอดหมื่นดอก
บ่การจักบาท
ก้านสองตัวแค่นั้นแหละ
การสองตัวแค่นั้นขอเวียงบ่เป็นหยัง
โอ้แหวนกับแหวน
เซ็ตเลยบ่การเซ็ตดีบ่เดี๋ยว
โอ้ยเฮ็ดละอ้ายฟังเสียงแตกต่ำโลดเนาะเพราะว่าหนูไฟรู้เถียดเนาะ
เป็นตัวเอส
ข้าวเดียวหน่อยเสียดไว้คักไว้รถ
อุ้ยน้ำเนาะ การบ่แข็งเด้อการบ่คือหำเด้
มันเข้าไปเลยเนาะรถมันฮ้อนแบบ
แม่นการบ่คือหำ
เป็นตัวเอสเลยแหละ
เฮ้อ หันมารอบนี้เปลี่ยนท่าใหม่เลยเว้ย สู้เขาสู้เขา สู้ๆเด้อ
แข็งเสียไว้
เอออีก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 
ใช่มันต้องเอานั่นออก ตัวนั้นออก ลงไปก็ไม่ติด ไอ้เลย ใช่ใส่กระติกหน่อยเอา หน่อยเอามี ติกหน่อยโต
อ่า
นี่น้ำมันนะครับ
กันใจนำอุ้ยมาแห้งกันเนาะตกซะเนาะ อ่ะคลิปนี้ให้เบิ่ง CJ เล่นขี้ตมครับเบิดดอกยางกับเบิด น้ำมันกับเปลืองเอ้าสิไปกับบ่ไป พุ่นน่ะควนออกห้อยๆแล้วมัน เสียดสีหลาย นี่แหละครับเป็นหยังคือเปลืองยางรถดำก็ย้อนจังซี่ล่ะ
เราต้องล้างมือ
ฟรีหลายหมื่นหลาย มองไหนถือขี้หินนี่แห้งโอ้ยบ่ต้องเสียบเลยครับขาดเป็นบั่นออกเลย เอ้อลงเลยเว้ยผู้เป็นพ่อ เอาล่ะเขาสิมาเอาดอกใจเย็นๆ
โอ้มาแห้งแล้วเด้อฝน
โอ้ยมาแห้งนะครับจะสิได้ออกบ่ได้ออกกันแน่ ย่านในบ้านใครบ้านมันอยู่ดอกเดือน ไอ้ว่าเดี๋ยวว่าเฮาออกก่อนหน่อยเนาะ เออเฮาออกก่อนพอได้อันนั้น พอได้ไปเก็บงานเหมา เอาเป็นอย่างไรโทรศัพท์จากพี่นาง
ตัวซ้ำยังว่า
โอ้ยมันจะได้เครื่องใหม่ แล้วเราบ่นี่
ยังจะเติม
ฮะ บ่ คันได้จักอะไรเดี๋ยวนี้ว่าจะได้ออกไปนี่นะ
อันนี้บ่ได้ตักหรอก
ตักเนี้ยพอได้เอาตักพ่อก็สิเก็บงานเหมา
แต่มีดิน
ก็นี่เด้ดินเศร้าบ่นี่ติ
โอ้ยตัวนี้บ่ได้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งไอ้ลิ้นไอ้ลิ้นเบิ่งเบิ่งมันมีอันนั้นอยู่ เออนั่นล่ะ ดึงเลยติล่ะขาดปลดออกไปเดียวน่ะ ดึงขึ้นเบิดจุกมันเลย นั่นแล้วดึงขึ้นมาเบิดทันละดึงขึ้นเบิดทันละงัดขึ้นมาก่อน
สองอัน
อุ้ยอุ้ยมือเด้ สำคัญเด้ เอา สุมไฟสู่ฝนละบัน เฮ็ดงานแข่งกับฝนครับ งานเหมา บ่ทันแล้วครับสิเอาไปเก็บงานเหมา เอ้าแมคโครมาซอยละบาดนี้ขึ้นเดี๋ยวบาดนี้ เอ้าตกบวกอีกซะเนาะ
ตัดอันนี้ก็ได้ปะ ฮะ ขวดน้ำก็ได้ปะ ขวดน้ำใหญ่เฮา
นึกว่ามันมีอันนี้อยู่นี่
นี่เด้ขวด ผ้าเพิ่ม มีด
โอ้ย
มีดให้มันนะ
เอาพบกันคลิปหน้าครับพี่น้อง โอ้ยฝนนี่มาพบฝนเนาะสิว่าจังไดครับทุกข์ยากหลายเด้อ มื้อนี้ บ่จักเว้าดอกเมื่อยเมื่อยแล้วล่ะ พบกันคลิปหน้าครับ จุ๊บๆ